สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ AueGoFoward นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับดีๆ กับเจ้าตัว โตโยต้า Fortuner ทุกเกรดรุ่นเลยทีเดียว วันนี้ผมจับนำเจ้าตัว Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังมาให้ ลูกค้าชม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคือเกรดพรีเมียมของเจ้าตัวที่เป็นรุ่น Fortuner นะฮะ แต่ยังไม่ใช่ท็อปสุดนะ ถ้าท็อปสุดต้องเป็นเจ้า Fortuner ที่เป็น จี อาร์ Sport แต่เขาโครงแทบจะได้เหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือเป็นรุ่นเกรดที่มันมีความพรีเมียมสูง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การจับพวงมาลัยที่คุณได้หนังนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นล้อที่เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว หรือโคมไฟ Dual Projector Lens ที่คุณเห็นก็รู้เลยว่ามันเป็นรุ่นระดับพรีเมียมของ Fortuner อะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร วันนี้ก็อยากจะมาแจ้งโปรโมชั่นพิเศษดีๆของภายในเดือน เจ็ด นะครับนี้นะครับรับรถไม่เกินสิ้นเดือน แปด นะครับก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษที่เรียกกันว่าดอกเบี้ยพิเศษนะครับจากโตโยต้า Leasing จัดให้นั่นเอง คุณแค่นะครับเงื่อนไขดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผ่อน สี่ ปี สี่สิบแปด งวดให้หน่อยก็รับไปเลย ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์จาก โตโยต้า Leasing นะครับกับ Fortuner ทุกเกรดรุ่นในวันนี้ ผมก็จะมาพานะครับชมรถรอบคันสั้นๆด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการผ่อนค่างวดนะครับการดาวน์ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ ดอกเบี้ยปีละเท่าไหร่รวมแล้วกี่บาท ผมจะทำสรุปไว้ในคลิปให้วันนี้ไปชมพร้อมๆกันไปเลย โอเค มาดูรถตัวจริงกันมั่ง ผมบอกเลยว่าตัวนี้หล่อมากๆ วันนี้ที่ผมจับเลือกมาที่เป็น Fortuner เกรดพรีเมียมก็คือ สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อน สอง ล้อ และคันนี้เป็นสีขาวมุกบวกหลังคาดำเข้ามา ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะฮะตัวที่จะมาทำโปรโมชั่นให้ดูในวันนี้นะครับ ราคาการผ่อนนะครับก็จะต่างกันไปตามเกรดรุ่น เพราะแต่ราคาแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน ถ้า Leader คุณก็จะผ่อนถูกกว่า และถ้าเป็น Legender หรือเป็นพวก Fortuner ที่ สองจุดแปด ขึ้นไปหรือ จี อาร์ นะฮะ ก็จะราคาผ่อนก็จะแพงตามไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในรุ่นของตัวที่เป็นเกรดพรีเมียมเจ้า Legender ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ตัวนี้กันดีกว่า เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัวนี้นะครับ ราคาที่ผมบอกแจ้งไปคือ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นของเดือนนี้คือดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือน เจ็ด นะครับ กรกฎาคมและเดือน แปด สำหรับเดือนสิงหาคมนะฮะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจที่พร้อมจะออกรถอยู่พอดีก็ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามผมไว้ด้วย แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ เดี๋ยวผมจะมีโปรดีๆมาให้แจ้งตลอดเลย ถ้ามีโปรรถรุ่นไหนเปลี่ยนแปลงนะฮะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ทุกรุ่นเลย แต่วันนี้มากับเจ้า Fortuner นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือน เจ็ด และเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ ผมจะมาแจ้งเลยแล้วกันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษตัวนี้นะครับทำสัญญากับ Finance ของ Toyota Leasing เท่านั้น ตัวนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษมานะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า เนี่ยนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่น Fortuner ทุกรุ่น ย้ำอีกที และลูกค้านะครับ เงื่อนไขคือลูกค้าต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะฮะจะอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และส่วนยอดจัดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเงินผ่อนนั้นผมลองคำนวณมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ ถ้าคุณผ่อน สี่สิบแปด งวดเนี่ย ดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กับอีก สิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะสำหรับตอนนี้ที่ใครๆนะครับที่กำลังมองหารถเจ้า Fortuner แบบ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งที่สามารถลุยได้ทุกหนแห่งนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับปกตินะดอกเบี้ยเรา rate จะอยู่ที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบ fixed rate เนาะก็คือ ดอกเบี้ยจะคงตัวค่างวดก็จะคงตัวตลอดทุกเดือนทุกปีนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยปกติจาก สองจุดสามเก้า เหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เองอะแล้วมีความพิเศษมากกว่านั้นนะครับ ถ้าคุณที่เป็นเจ้าของรถยนต์คันเก่าไม่ว่ายี่ห้อใดก็ตามนะครับ แล้วก็ครอบครองรถเกิน สอง ปี และยังมีสำเนาหน้าเล่มอยู่เอาสิทธิ์มันมาใช้ด่วนเลย เอามาลดได้เพิ่มนะครับอีก สิบห้า สตางค์นะครับ แล้วบวกคุณสามารถจ่ายงวดแรกค่างวดแรกได้อยู่แล้วเนี่ย อัดเข้าไปเลยนะครับ ก็เป็นอีก สิบ สตางค์เป็น ศูนย์จุดสองห้า ยี่สิบห้า สตางค์เอามาลดจาก ศูนย์จุดเก้าเก้า เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เท่านั้นนะฮะ และ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เนี่ยผมลองคำนวณค่างวดมาแล้ว จะอยู่ที่ สองหมื่นหก พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นเองดูสิ สี่ ปีหมดเลยนะครับ กับเจ้า Legender ราคาล้านหกเลยนะครับ อ่าเป็นตัวเกรดพรีเมียมขับแล้วโคตรเป็นผู้นำแล้วก็วัสดุ texture โอ้โห เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังทีหลัง โอเค ตัวนี้ก็แจ้งโปรโมชั่นก่อนนะครับว่าโปรโมชั่นตัวนี้นะครับจะอยู่ถึงแค่เดือน แปด นะ ตอนที่ผมมาแจ้งนี้นะครับ ถ้าเกิด รับรถไม่เกินเดือน แปด มาจัดโปรนี้กับผมด่วนๆได้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจ Fortuner ทุกรุ่นนะ ไม่ใช่รุ่น Legender อย่างเดียวทุกรุ่นนะ ดอกเบี้ยผมลองคำนวณมาให้คร่าวๆนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท พอรวม สี่ ปีแล้วไม่ถึง ห้าหมื่น เลย สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง นี่คือดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะที่ผมคำนวณทั้งรวม สี่ ปีนี้ที่ลูกค้าจะต้องจ่ายรวมมาทั้งในงวดนะฮะเนี่ยผมเลยบอกว่าลูกค้าเป็นช่วงที่คุ้มค่าที่สุดแล้วที่คุณได้รถ Fortuner ที่เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีระบบ Euro ไฟว์ เข้ามา แล้วก็มีการปรับปรุงอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เป็น Wireless Apple แบบ CarPlay ก็คือไร้สายเลยตัวนี้ไม่ต้องใช้สายมาวุ่นวายในการใช้งานแล้วนะครับอ่าเป็นไงครับกับโปรโมชั่นเจ้าตัว Fortuner ที่ผมทำให้นะครับในวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็นำเอารถเจ้าตัวสวยๆ Fortuner Legender สองจุดสี่ นะครับมาแนะนำกันเลยทีเดียว ก็อยากให้ลูกค้าคนที่กำลังสนใจนะครับ รีบติดต่อมานะครับ มาเดี๋ยว ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปดูของตัวออปชันกันต่อดีกว่าเนาะโปรโมชั่นก็จบไปแล้วเรามาดูรถกันแป๊บหนึ่งนะครับ รอบคันนะครับ ไม่ได้มาแนะนำแบบว่าละเอียดนะไอตัวละเอียดเนี่ยไปดูเอาในคลิปเต็มแล้วกัน อ่ะนี่ดูข้างหน้านะครับ ได้ไฟแบบโปรเจคเตอร์ dual lens นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นเฉพาะที่เป็นของ Fortuner ระดับ Legender นะครับ และของตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นนี่ตัวโลโก้อะคริลิกนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วย และตัวด้านหน้าจะมีระบบของตัว Pre-Collision System พวกระบบอ่า Safety Sense นะฮะ แล้วก็มีพวก Radar Cruise Control นะครับ ขับตามความเร็วตามคันหน้านะครับ ก็มันจะมีความแปรผันความเร็วตามคันหน้า และตัวหน่วงกลับของพวงมาลัย Lane Departure Alert นะครับ ช่วยหน่วงกลับให้เมื่อคุณขับเหมือนจะออกจากเลนเนาะ คุณเผลอเลอก็จะมีการตีกลับเข้าเลนให้ นะฮะ ป้องกันชนหน้าตรงก็มา Lane Departure ก็มา Rear Cross Traffic Alert นะครับ ก็คือถอยออกนะครับจากซอง ก็จะมีป้องกันนะครับ มารถมาจากซ้ายขวาก็จะเตือนที่กระจกมองข้างและ Blind Spot Monitor ด้วยก็คือทำงานร่วมกัน เวลาคุณขับเดินหน้าขับความเร็วสูงอะไรเงี้ยนะฮะขับความเร็วที่ ใช้บนทางถนนก็จะมีระบบ Blind Spot เนี่ยช่วยคุณด้วยนะครับ เพื่อเตือนมุมอับสายตาคุณเลยว่าซ้ายหรือขวารถมาคุณก็จะได้ระวังในการแซงนี่มีมาให้ครบๆล้อนะครับขนาด ยี่สิบ นะ จะไม่เหมือน Leader Leader จะล้อ สิบแปด ตาลายเดียวกัน แต่คันนี้มันจะดูเต็มซุ้มกว่าเพราะมันเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือช่วงล่างไม่เหมือน Leader นะ ช่วงล่างจะเป็นแบบของ Legender จะได้ชุดช็อคอัพแล้วก็ชุดสปริงพิเศษดูดิสีแดงแบบสวยมากๆเลยอะอารมณ์แบบสปอร์ตมากๆเลย แต่ว่าการขับขี่ไม่ได้สปอร์ตนะ เพราะว่าตัวนี้มันเน้นความนุ่มนวลนุ่มหนึบนะครับ ก็จะมีความนุ่มนวลให้มากกว่าที่เป็น Leader เนี่ยดูดิโช้คสวยมากๆเลย อันนี้ก็มีให้เฉพาะรุ่นเกรด Leader ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ กล้องมองภาพรอบคัน Around View Monitor มีให้ แล้วก็หลังคาดำที่จะมีเฉพาะในเกรด Legender ขึ้นไป Leader จะไม่มีพวกหลังคาดำแบบนี้นะฮะ อ่าโอเคสวยไหมดูดีดูดีนะครับ อย่างภายในเนี่ยนะครับก็จะมีสีดำตัดแดงอย่างนี้นะครับเบาะเนี่ยก็จะเป็นพิเศษมากกว่า Leader เพราะว่าเบาะเขาจะมีการฉลุรูนะครับนี่เป็นรูตรงจุดสัมผัสนะครับทำให้คุณไม่อับเวลาคุณนั่งนานๆเดินทางไกลอ่าเนื้อหนังสีทุกอย่างดูพรีเมียมไปหมดแล้วก็เจ้าตัวที่เป็นพวงมาลัยที่เป็นก้านแบบดูสิฮะเนี่ยนุ่มหนังนุ่มเลยเกรดจะเป็นเกรดหนังวัสดุสังเคราะห์พรีเมียมนะครับที่มากกว่า Leader Leader เขาจะสากกว่านี้อันนี้นุ่มมือมากเลยครับแล้วแบบโอ้โหโคตร feel โคตรฟินอะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ Galaxy Black จะได้แบบโอ้ ไม้สวยอะแล้วก็จับแล้วแบบไม้จะเป็นแบบเงาๆนะครับจะไม่เหมือนของ Leader Leader จะเป็นไม้แบบด้านๆเนาะนะครับเนี่ยจะเป็นตัวเนี้ยจะเป็น Galaxy Black เหมือนกันเช่นกันนะครับทุกอย่างจะดูพรีเมียมไปหมดเลยหน้าจอก็เป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็นแบบเก้านิ้วแล้วก็พร้อม Apple CarPlay Wireless ไร้สายที่เพิ่มเข้ามานะแล้วก็หน้าจอความคมชัดทุกอย่างนะครับดีขึ้นเลยตัวนี้ก็โอเคมี Wireless Charging ให้เหมือนเดิมนะครับ Air Dual Zone ปรับให้ภายในก็หนังวัสดุนุ่มเนียนมากๆเลยนะครับถ้าเป็นเกรด Legender ลำโพงก็หกตำแหน่งเช่นกันไฟตัวนี้ก็ปรับเขาเรียกว่ากระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่ดูพรีเมียมไหมนะฮะนี่ มีคำว่า Legender นะครับอันนี้ติดแถมมาให้เลยนะครับไม่ต้องขอเซลล์นะอันนี้ก็คือ scuff plate มีมาให้เลย สวยไหมนะครับนี่สำหรับตัวเกรด Legender นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่เป็น Sequential Sequential วิ่งฟิบฟิบฟิบก็จะเป็นเฉพาะเกรด Legender ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ฝาท้ายก็จะมีระบบ Kick Activate ก็คือเตะเปิดได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีระบบที่เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับกับเจ้าตัว Leader นะครับนี่นะฮะกว้างขวางนะครับใหญ่โตขับสบายขับขี่แล้วดูเป็นผู้นำนะครับก็สำหรับโปรวันนี้ Fortuner ผมก็ได้ทำหน้าที่เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe สนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับรถสั่งได้แล้วก็มานัดส่งมอบกันโอเควันนี้AueGoFoward ทำหน้าที่ลาไปแล้วสวัสดีครับ